ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสงฆ์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องราวที่จะรับฟังกันในวันนี้ก็มาจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อยู่ในโลกวรรคนะคะ เป็นพระสูตรสั้นๆสองเรื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่องนางจิญจมาณวิกา เรื่องที่สองเป็นเรื่องภิกษุสามสิบรูปนะคะ เรามาฟังเรื่องแรกกันก่อน ก็เป็นเรื่องของนางจิญจมาณวิกา พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภนางจิญจมาณวิกา แล้วตรัสพระธรรมเทศนาว่า เอกังธัมมังอตีตัสสะเป็นต้น ความพิสดารว่าในปฐมโพธิกาล เมื่อสาวกของพระทศพลมีมากหาประมาณมิได้ เมื่อพวกเทวดาและมนุษย์ยังลงสู่อริยภูมิ เมื่อการเกิดขึ้นแห่งพระคุณของพระพุทธเจ้าแผ่ออกไปแล้ว ลาภสักการะเป็นอันมากก็ได้เกิดขึ้นแล้ว พวกเดรัจฉีคือนักบวชนอกพระพุทธศาสนานั้น เป็นผู้เช่นกับแสงหิ่งห้อยในเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้น เป็นผู้เสื่อมลาภสักการะ พวกเดรัจฉีเหล่านั้นยืนในระหว่างถนน แม้ประกาศให้พวกมนุษย์รู้แล้วอยู่อย่างนี้ว่า พระสมณโคดมเท่านั้นหรือที่เป็นพระพุทธเจ้า มีผลมาก ทานที่เขาให้แล้วแม้แก่เราทั้งหลายก็มีผลมากเหมือนกัน ท่านทั้งหลายจงให้จงทำแก่เราทั้งหลายบ้าง ดังนี้แล้วก็ยังไม่ได้ลาภสักการะ เลยคิดประชุมกันในที่ลับว่า พวกเราพึงยังโทษให้เกิดขึ้นแก่พระสมณโคดมในระหว่างมนุษย์ทั้งหลาย พึงยังลาภสักการะให้ฉิบหายโดยอุบายอะไรหนอแล กาลนั้นในกรุงสาวัตถีมีปริพาชิกาคนหนึ่งชื่อว่าจิญจมาณวิกา เป็นผู้ทรงรูปอันเลอโฉม ถึงความเลิศด้วยความงาม เหมือนนางเทพอักษรฉะนั้น รัศมีย่อมเปล่งออกจากสรีระของนางนั้น ลำดับนั้นเดรัจฉีผู้เฉียบแหลมคนหนึ่งกล่าวอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายอาศัยนางจิญจมาณวิกา พึงยังโทษให้เกิดขึ้นแก่พระสมณโคดม ยังลาภสักการะของพระองค์ให้ฉิบหายเสีย เดรัจฉีเหล่านั้นก็รับรองว่าอุบายนี้มีอยู่ ต่อมาเมื่อนางจิญจมาณวิกานั้นไปสู่อารามของเดรัจฉี ไหว้แล้วก็ยืนอยู่ พวกเดรัจฉีไม่พูดกับนาง นางจึงคิดว่า เรามีโทษอะไรหนอแล แม้พูดครั้งที่สามว่า พระคุณเจ้าทั้งหลาย ดิฉันไหว้ ดังนี้แล้วจึงพูดว่า พระคุณเจ้าทั้งหลาย ดิฉันมีโทษอะไรหนอแล เพราะเหตุอะไรท่านทั้งหลายจึงไม่พูดกับดิฉัน เดรัจฉีก็กล่าวว่า น้องหญิง เจ้าย่อมไม่ทราบซึ่งพระสมณโคดม ผู้เบียดเบียนเราทั้งหลาย เที่ยวทำเราทั้งหลายให้เสื่อมจากลาภสักการะหรือ นางจิญจมาณวิกาก็ตอบว่า ดิฉันยังไม่ทราบเจ้าค่ะ ก็ในเรื่องนี้ดิฉันควรทำอย่างไรเล่า เดรัจฉีก็กล่าวว่า น้องหญิง ถ้าเจ้าปรารถนาความสุขแก่เราทั้งหลายไซ จงยังโทษให้เกิดขึ้นแก่พระสมณโคดม แล้วยังลาภสักการะให้ฉิบหายเพราะอาศัยตน นางก็กล่าวว่า ดีละพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ข้อนี้จงเป็นภาระของดิฉันเอง ท่านทั้งหลายอย่าคิดแล้ว ดังนี้แล้วก็หลีกไป ห่มผ้ามีสีดุจแมลงค่อมทอง มีของหอมแล้วก็ระเบียบดอกไม้เป็นต้นในมือ นางก็ถือของเหล่านั้นมุ่งหน้าตรงไปที่พระเชตวันมหาวิหาร ไปอยู่ในสมัยที่เป็นที่ฟังธรรมกถา แห่งชนทั้งหลายของชาวเมืองสาวัตถี เสร็จแล้วก็ออกจากพระเชตวัน ตั้งแต่กาลนั้น เพราะความที่นางเป็นผู้ฉลาดในมารยาของหญิง เมื่อผู้อื่นถามว่า นางจะไปไหนในเวลานี้ นางก็กล่าวว่า ประโยชน์อะไรของท่านทั้งหลายด้วยที่ที่เราไป เสร็จแล้วนางก็พักอยู่ในวัดของเดรัจฉีซึ่งอยู่ในที่ใกล้ๆกับพระเชตวันวิหารนั้น เมื่ออุบาสกทั้งหลายออกจากพระนครแต่เช้า ด้วยหวังว่าจักถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า นางก็ทำทีเหมือนพักค้างแรมอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร แล้วก็ออกจากพระวิหารนั้น แล้วเข้าไปสู่พระนคร ก็คือเดินสวนกันนะคะกับอุบาสกเหล่านั้น เมื่ออุบาสกเหล่านั้นถามว่าท่านพักอยู่ณที่ไหน นางก็กล่าวว่า ประโยชน์อะไรของท่านทั้งหลายด้วยที่ที่เราอยู่ นางกระทำเช่นนี้โดยการล่วงไปหนึ่งถึงสองเดือน ครานั้นเมื่อถูกถามนางจึงกล่าวว่า เราอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระสมณโคดมในพระเชตวันมหาวิหาร ความสงสัยก็เกิดขึ้นแก่ปุถุชนทั้งหลายว่า ข้อนั้นจริงหรือไม่หนอ ต่อมาโดยการล่วงไป สามสี่ เดือน นางก็เอาท่อนไม้พันท้อง แสดงเพศของหญิงมีครรภ์ ให้เหล่าชนอันธพาลถือเอาว่า ครรภ์นั้นได้บังเกิดขึ้นแก่นาง เพราะอาศัยพระสมณะโคดม ต่อมาโดยการล่วงไป แปดถึงเก้า เดือน นางก็เอาไม้กลมผูกไว้ที่ท้อง ห่มผ้าทับข้างบน แล้วทุบหลังมือและหลังเท้าด้วยไม้คางโค แสดงอาการบวมขึ้น มีอินทรีย์บอบช้ำ เมื่อพระศาสดาประทับนั่งแสดงธรรมบนธรรมาสน์ที่ประทับแล้วในเวลาเย็น นางก็ไปสู่ธรรมาสน์ ยืนตรงหน้าก็คือตรงพระพักตร์ของพระพุทธองค์ แล้วก็กล่าวว่า มหาสมณะ ท่านนั้นดีแต่แสดงธรรมแก่มหาชนเท่านั้น เสียงของพระองค์ไพเราะ พระโอษฐ์ของพระองค์สนิท ก็คือไม่ยอมพูดอะไร ส่วนหม่อมฉันอาศัยพระองค์ได้เกิดมีครรภ์ครบกำหนดแล้ว พระองค์ไม่ทรงทราบเรือนอันเป็นที่คลอดของหม่อมฉัน ไม่ทรงทราบเครื่องคลันบริหารมีเนยใสและน้ำมันเป็นต้น เมื่อไม่ทรงทำเองก็ควรจะตรัสบอกแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล หรืออนาถบิณฑิกะ หรือนางวิสาขามหาอุบาสิกาคนใดคนหนึ่ง หรือแม้อุปถากทั้งหลายว่า ท่านจงทำกิจที่ควรทำแก่นางจิญจมาณวิกานี้ พระองค์ทรงรู้แต่อภิรมย์เท่านั้น ไม่ทรงรู้คลันบริหาร นางก็ยืนด่าพระศาสดา เสมือนหนึ่งพยายามจับก้อนคูดปามณฑลพระจันทร์ฉะนั้น พระศาสดาทรงงดแสดงพระธรรมเทศนาแล้ว เมื่อจะทรงบรรลือเยี่ยงอย่างสีหะ จึงตรัสว่า น้องหญิง ข้อความที่เจ้ากล่าวแล้ว จะจริงหรือไม่ เราและเจ้าเท่านั้นย่อมรู้ นางจิญจมาณวิกาก็เลยกล่าวว่า อย่างนั้น มหาสมณะ ข้อนั้นเกิดแล้วโดยความที่ท่านและหม่อมฉันทราบแล้ว ขณะนั้นอาสนะของท้าวสักกะก็คือพระอินทร์แสดงอาการร้อน เท้าเธอทรงใคร่ครวญอยู่ก็ทราบว่า นางจิญจมาณวิกา ย่อมด่าพระตถาคตด้วยถ้อยคำไม่จริง แล้วทรงดำริว่า เราจักชำระเรื่องนี้ให้หมดจด จึงเสด็จมากับเทพบุตรสี่องค์ เทพบุตรทั้งหลายแปลงเป็นลูกหนูกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้กลม ด้วยการแทะทีเดียวเท่านั้น ลมก็พัดเวิกพระห่มขึ้น ไม้กลมก็พัดตกลงบนหลังเท้าของนางจิญจมาณวิกานั้น ปลายเท้าทั้งสองข้างก็แตกแล้ว มนุษย์ทั้งหลายก็พูดว่า แน่ นางกาลกินี เจ้าด่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่างก็พากันถมเขละก็คือน้ำลายลงบนศีรษะ เอามือถือก้อนดินและท่อนไม้ ฉุดลากนางออกจากพระเชตวันมหาวิหาร ครั้นนางล่วงคลองพระเนตรของพระศาสดาไป แผ่นดินใหญ่ก็แตกแยกช่องให้เห็นแล้ว เปลวไฟตั้งขึ้นจากอเวจีมหานรก นางจิญจมาณวิกานั้นก็ไปเกิดในอเวจีมหานรก เหมือนห่มผ้ากำพลที่ตระกูลให้ ลาภสักการะของเดรัจฉีก็เสื่อมลงไปอีก แต่ลาภสักการะกลับเจริญแก่พระศาสดาโดยประมาณยิ่ง ในวันรุ่งขึ้น พวกภิกษุสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย นางจิญจมาณวิกาด่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ควรทักษิณาอันเลิศ ผู้มีคุณอันยิ่งอย่างนี้ด้วยถ้อยคำไม่จริง จึงถึงความพินาศใหญ่แล้ว พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยถ้อยคำอะไรหนอ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าด้วยถ้อยคำชื่อนี้ แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เท่านั้นหามิได้ ในกาลก่อน นางจิญจมาณวิกานั้นก็ด่าเราด้วยถ้อยคำไม่จริง ถึงความพินาศแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้ว จึงตรัสมหาปทุมชาดกให้พิสดารว่า ผู้เป็นใหญ่ไม่เห็นโทษน้อยใหญ่ของผู้อื่น โดยประการทั้งปวงแล้ว ไม่ทันพิจารณาเห็นเอง ไม่พึงลงอาญา พระศาสดาก็ตรัสว่า ได้ยินว่าในกาลนั้น นางจิญจมาณวิกานั้น เป็นผู้ร่วมสามีของพระมารดาของพระโพธิสัตว์ ที่มีพระนามว่า มหาปทุมกุมาร พระมารดาของพระโพธิสัตว์นั้นเป็นอัครมเหสีของพระราชา นางจิญจมาณวิกาในชาตินั้นก็ได้เชิญชวนพระโพธิสัตว์ด้วยอสัตธรรม เมื่อนางไม่ได้รับความยินยอมจากพระโพธิสัตว์นั้นแล้ว นางก็ทำการลวงพระราชาด้วยแสดงอาการเป็นไข้ แล้วกราบทูลพระราชาว่า พระโอรสของพระองค์ยังหม่อมฉันผู้ไม่ปรารถนาอยู่ให้ถึงประการแปลกนี้ พระราชาก็ทรงกริ้ว ทิ้งพระโพธิสัตว์ลงไปในเหวเป็นที่ทิ้งโจร ลำดับนั้น เทวดาผู้สิงอยู่ที่ท้องแห่งภูเขาก็คือหุบเขานั้น ก็ได้รับพระโพธิสัตว์ แล้วให้ประดิษฐานอยู่ในห้องพังพานของพญานาค พญานาคก็นำพระโพธิสัตว์นั้นไปสู่นาคพิภพ ทรงรับรองด้วยราชสมบัติกึ่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์นั้นอยู่ในภพนาคนั้นสิ้นปีหนึ่ง ต่อมาใคร่จะบวช จึงมาสู่หิมวันตประเทศ บวชแล้วก็ให้ฌานและอภิญญาบังเกิดขึ้นแล้ว ต่อมานายพรานผู้หนึ่งเห็นพระโพธิสัตว์ จึงกราบทูลแด่พระราชา พระราชาก็เสด็จไปสู่สำนักของพระโพธิสัตว์นั้นแล้ว มีปฏิสันถานกับพระโพธิสัตว์แล้ว ทรงทราบเหตุแห่งความประพฤติทั้งหมด ก็เลยทรงเชื้อเชิญพระโพธิสัตว์ด้วยราชสมบัติ พระโพธิสัตว์ก็ได้ถวายโอวาทว่า กิจด้วยราชสมบัติของหม่อมฉันไม่มีกับพระองค์ จงอย่าให้ธรรมสิบประการ คือทศพิธราชธรรมนั้นกำเริบ ทรงละการถึงอคติเสีย แล้วก็เสวยราชสมบัติโดยธรรมเถิดนะคะ ธรรมสิบประการหรือที่เรียกว่าทศพิธราชธรรมนั้นก็คือธรรมสำหรับพระราชาในการใช้อำนาจ แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์มีอยู่สิบอย่างนะคะ ก็คือหนึ่งทานการให้ สองศีลก็คือความประพฤติที่ดีทั้งกายวาจาโดยปราศจากโทษ สาม บริจาคหรือจาคะนะคะ บริจาคะ ก็คือการเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขส่วนรวมด้วยการบริจาคนั่นเอง สี่ ความซื่อสัตย์คือดำรงอยู่ในความสัตย์สุจริตนะคะ ห้า ก็คือมันทวะ มันทวะนี่ก็คือความอ่อนโยนนะคะ ต้องมีความอ่อนโยนต่อผู้ที่เสมอกันแล้วก็ต่ำกว่านะคะ แล้วก็มีสัมมาคารวะต่อผู้อาวุโส หก ตบะก็คือความเพียรนะคะ ก็มีความอุตสาหะในการปฏิบัติงานโดยปราศจากความขี้เกียจ เจ็ด ก็คืออโกธะความไม่โกรธก็คือไม่ทำร้ายผู้อื่นนะคะ แปด ความไม่เบียดเบียนอวิหิงสาก็คือไม่ก่อทุกข์หรือเบียดเบียนผู้อื่น เก้า ก็คือขันติเป็นความอดทนต่อสิ่งทั้งปวง รักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย สิบ ก็คืออวิโรธนะก็คือความเที่ยงธรรม ความหนักแน่นนะคะ ถือความถูกต้องเที่ยงธรรมเป็นหลัก ดังนี้แล้วพระราชาก็ลุกจากอาสนะทรงกันแสงแล้วเสด็จไปสู่พระนคร แล้วตรัสถามอมาตย์ทั้งหลายในระหว่างหนทางว่า เราถึงความพลัดพรากจากบุตร ซึ่งสมบูรณ์ไปด้วยอาจาระอย่างนี้เพราะใคร อมาตย์ก็ทูลว่าเพราะอาศัยพระมเหสีพระเจ้าข้า พระราชาก็เลยรับสั่งให้จับพระมเหสีนั้น ให้มีเท้าขึ้นแล้วทิ้งลงไปในเหวที่ทิ้งโจร แล้วก็เสด็จเข้าไปสู่พระนคร เสวยราชสมบัติโดยธรรม พระมหาปทุมราชกุมารในการนั้นก็ได้เป็นพระโพธิสัตว์ของเรา หญิงร่วมสามีของพระมารดาของของพระโพธิสัตว์ในการนั้นก็เป็นนางจิญจมาณวิกา พระศาสดาครั้นทรงประกาศเนื้อความแล้วก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายก็ชื่อว่าบาปกรรมอันบุคคลผู้ละคำสัตย์ ซึ่งเป็นธรรมอย่างเอกแล้วตั้งอยู่ในมุสาวาท ผู้มีปรโลกอันสละแล้ว ไม่พึงทำย่อมไม่มี ดังนี้แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า เอกังธัมมังอตีตัสสะเป็นต้น แปลความว่า บาปอันชนผู้ก้าวล่วงธรรมอย่างเอกเสีย ผู้มักพูดเท็จ ผู้มีปรโลกอันล่วงเลยเสียแล้ว ไม่พึงทำย่อมไม่มี อรรถกถาจารย์ก็อธิบายว่า บรรดาคำพูดสิบคำ แม้คำสัตย์สักคำย่อมไม่มีแก่ผู้ใดนะคะ ก็หมายความว่าพูดออกไปสิบคำนั้นเนี่ยไม่มีความจริงเลยในสิบคำนั้น ผู้นั้นก็ชื่อว่าผู้มักพูดเท็จ ซึ่งเป็นผู้ที่ปรโลกคือโลกภายหน้านะคะ อันปล่อยเสียแล้ว คือเป็นผู้ที่ไม่สามารถไปเกิดในโลกหน้าที่จะได้สมบัติสามอย่าง ก็คือมนุษย์สมบัติ เทวสมบัติ แล้วก็นิพพานสมบัติ บาปชื่อนี้ก็คือการพูดเท็จนั้น ก็หมายถึงวจีทุจริตนะคะ แม้บุคคลเห็นอยู่เช่นนี้ ไม่พึงทำดังนี้ ย่อมไม่มี คือรู้ว่าการพูดเท็จนั้นเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ แต่ก็ยังทำบาปกันอยู่ ในเวลาจบพระธรรมเทศนา ชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องนางจิญจมาณวิกาก็จบลงนะคะ ส่วนพระสูตรที่สองของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องภิกษุสามสิบรูป พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุสามสิบรูป แล้วตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า หังสาอาทิตย์จะปะเถยันติเป็นต้น ความพิสดารว่าในวันหนึ่ง ภิกษุผู้มีปกติอยู่ในทิศประมาณสามสิบรูป เข้าไปเฝ้าพระศาสดา พระอานนทเถระก็มาเฝ้าพระศาสดาในเวลาที่ทำวัด เห็นภิกษุเหล่านั้นแล้วก็คิดว่า เมื่อพระศาสดาทรงทำปฏิสันถานกับภิกษุเหล่านี้แล้ว เราจะทำวัด ดังนี้แล้ว พระอานนท์จึงยืนอยู่ที่ซุ้มประตู แม้พระศาสดาก็ทรงทำปฏิสันถานกับภิกษุเหล่านั้นแล้ว ก็ตรัสคาถาอันปรารภธรรม ซึ่งเป็นเครื่องให้ระลึกถึงกันแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นแม้ทั้งหมดฟังพระธรรมเทศนานั้นแล้ว ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วได้เหาะไปทางอากาศ พระอานนทเถระเมื่อเห็นว่ารอภิกษุเหล่านั้นอยู่ชักช้านัก จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดา แล้วก็ทูลถามว่า พระเจ้าข้า ภิกษุมีประมาณสามสิบรูปมาแล้วณที่นี้ ภิกษุเหล่านั้นไปไหน พระศาสดาก็ตรัสว่า ไปแล้ว อานนท์ พระอานนท์ก็ทูลว่า ไปโดยทางไหนพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าทางอากาศ อานนท์ พระเถระก็ทูลว่าก็ภิกษุเหล่านั้นเป็นพระขีณาสพหรือพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าอย่างนั้น อานนท์ ภิกษุเหล่านั้นฟังธรรมในสำนักของเราแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ในขณะนั้นหงส์ทั้งหลายไปทางอากาศแล้ว พระศาสดาก็เลยตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ อิทธิบาทสี่ อันผู้ใดแลเจริญดีแล้ว ผู้นั้นย่อมไปโดยอากาศดุจหงส์ฉะนั้น ดังนี้แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า หังสา อาทิตจะปะเถยันติเป็นต้น แปลความว่า หงส์ทั้งหลายย่อมไปในทางแห่งดวงอาทิตย์ ท่านผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายย่อมไปในอากาศด้วยฤทธิ์ ธีรชน ก็คือชนผู้มีปัญญา ชนะมารพร้อมทั้งพาหนะแล้ว ย่อมออกไปจากโลกได้นะคะ อรรถกถาจารย์ท่านอธิบายเนื้อความพระคาถานี้ว่า หงส์เหล่านั้นย่อมไปในทางแห่งดวงอาทิตย์ก็คือไปในอากาศ ก็อิทธิบาทอันชนเหล่าใดเจริญดีแล้ว ชนแม้เหล่านั้นก็ย่อมไปในอากาศด้วยฤทธิ์ แม้ธีรชนทั้งหลายก็คือบัณฑิต ชนะมาร พร้อมทั้งพาหนะ ย่อมออกไปก็คือย่อมสลัดออกจากโลก ก็คือวัฏฏะนี้ได้แก่การเวียนว่ายตายเกิด อันได้แก่พระนิพพาน ในเวลาจบพระธรรมเทศนา ชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องภิกษุสามสิบรูปก็จบลง ขออำนาจแห่งบุญกุศล ที่เราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญ การค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ